เท่าไหร่อ่ะ
อะไรอะไร
เพื่อนพี่สนใจน้องอ่ะ น้องคิดเท่าไหร่หรอ
โทษนะเป็นคนเชียร์แขกไม่รับแขก
เฮ้ย เชียร์แขกก็รับแขกได้ พี่มีเงินนะ
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง อีพวกเด็กบ้านรวยพวกเนี้ย คิดว่าผู้หญิงเขาซื้อได้ด้วยเงินเหรอ
สองหมื่น พอไหม สองหมื่นห้า
เพื่อนคนไหนอะ
คนที่นั่งอยู่บนโต๊ะใส่แว่นตรงนั้นอะ
ก็หล่อดีนะ ขอเป็นสามหมื่นก็แล้วกัน ดูท่าทางแล้วน่าจะทำอะไรไม่เป็นอะน่าจะเหนื่อยหน่อย
เปรี้ยวจังนะเราอะ
ของซื้อของขายไว้ใจใครไม่ได้หรอก